Kampung-Sci Channel นะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูอะไรนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับเห็นอะไรแวบๆอยู่ข้างบนไหมครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู เขาเรียกว่า ลูกขนุนนะครับ ขนุนมันสุกอยู่บนต้นแล้วนะครับ กลิ่นโชยไปถึงบ้านนู้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมนี้จะขึ้นยังไงนะครับ ว้าว ตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันมีกิ่งไม้เศษไม้โอ้โห ขวางทางที่เราจะไปเอาลูกขนุนโอ้โห ต้องผ่านศึกอีกหลายด่านกว่าจะได้กินนะครับ ท่านผู้ชมครับ อืม รออะไรอีกนะ เดี๋ยวเราหาไม้ก่อนนะครับ มาทิ่มนะครับ หรือมาสอยให้มันตกลงนะครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเคยทำแบบนี้ใช่ไหมครับ นะมันมีความ สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องปีนขึ้นข้างบนนะครับ กลัว ตกขึ้นมานี่จะลำบากนะครับ ใช้ไม้ไผ่ตัวนี้แหละครับ ท่านผู้ชมครับ นี้นะครับ มองดูว่าจะเอาลูกไหนก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ เอยังคิดอยู่ในใจว่าจะเอาลูกไหนซ้ายหรือขวา ลองชิมก่อนดูดีกว่านะครับ เอานี้ดีกว่า ลองลองพาไปดีกว่า ลำบากจริงๆเอาเอาลูกขวาก่อนนะครับ นั้นท่านผู้ชมชันรงค์ก็ขึ้นมาด้วย จะเอาลูกนี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมจิ้มจิ้มจิ้มยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม อือหือเอาไงดีเอาเปลี่ยนเส้นทางกันดีกว่าไหมครับ ท่านผู้ชม อ๋อทำไงดีเปลี่ยนตรงนี้ดีกว่าเอาเอาใหม่เอาใหม่ ซ้ายขวาเอาเอาจิ้มหนึ่งสองสามยังไม่ลงยังยังอีกยังยังอันนี้ตกเลยครับท่านผู้ชมอ่ะอย่าโดนเลยครับโดนเลยกระเบื้องชันรงค์ของผมโดนไปแล้วหนึ่งนะครับแตกหักไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวลูกขนุนตัวนี้กินได้ไหมนะครับ ท่านผู้ชมอ่ะลูกที่สองนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มีรูใช่ไหมครับนั่นแหละครับลุงกระรอกกัดกินไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะทิ่มต่อนะครับหนึ่งเอายังยังสองยังสามมันตกแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตกทั้งสองลูกไปแล้วนะครับอือหือกลิ่นตอนนี้โชยมาเลยนะครับน่าทานนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องลงไปก่อนนะลงทางไหนอะซ้ายหรือขวาโดดยังไงเดียวเนี่ยโอ้ยน่ากลัวจัง <laughs> ลงไปแล้วนะครับ อันนี้คือสภาพนะครับท่านผู้ชมครับลูกขนุนนะครับ สภาพเป็นแบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้กินไหมเนี่ยมันจะเน่ากันหมดไหมครับ แต่ดูแล้วยังแข็งแข็งอยู่นะสามารถกินได้นะครับ ท่านผู้ชมครับ เอาอย่างนี้นะครับ เรามาทำการชำแหละกันดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวหามีดก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับเนี่ยครับสภาพนะไม่มีหนอนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะชำแหละไอ้ตัวลูกที่สองก่อนนะครับอันนี้ผ่าไปแล้วอื ซ้ายขวาซ้ายเอาแง้มก่อน นั่นดันมันจะติดกับลูกขนุนอ๋อขนเม็ดขนุนอีกโอ้ยอย่างเยอะแยะเลยท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ขวาแล้วครับผ่าแล้วก็งัดออกมายังแข็งอยู่แข็งอยู่เอาผ่าอีกนะครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับท่านผู้ชมผ่าไปดีกว่าเออนี่แหละสีเหลืองอลามดูน่าทานมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะแฉะเฉาะไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมอือหือกลิ่นหอมเนื้อยังแข็งอยู่นะครับยังกินได้อยู่นะครับท่านผู้ชมอย่างก็ติดมือนะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมก่อนนะครับอืมน่าทานมากเลยครับอืมโอ้ยอร่อยนะครับท่านผู้ชมครับอืมหืมเดี๋ยวเราจะทำการชำแหละตัวอื่นต่อนะครับอันนี้ตัดไปเรื่อยๆมันจะตัดอะไรไม่ตัดไปตัดเมล็ดเอาเอาเอาใหม่เอาใหม่นะนะเอาก้านออกก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับท่านผู้ชมมันจะมียางนะครับยางตัวนี้มันติดกับเสื้อผ้านะครับถ้าติดแล้วนะต้องใช้น้ำมันนะครับในการที่จะล้างนะครับท่านผู้ชมถ้างั้นก็จะติดเสื้อเลอะเทะหมดเลยนะครับนะเลอะนะทำความสะอาดยากนะนี่นะครับท่านผู้ชมสภาพของลูกขนุนนะที่มันสุกอยู่บนต้นนะครับโอ้โห ตอนนี้ก็ถือว่ายังกินได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปทิ้งไม่ต้องนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะตรงนี้นะครับนะหวาน อร่อยบอกได้คำเดียวว่าอร่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ